โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะแล้ววันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับนานาเก้าเก้าเก้านะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนกระโดดยิงหัวแบบสายไฮไลท์นะครับผมแบบคนที่ทำไฮไลท์เขาทำกันนะครับผมแบบกระโดดยิงหัวเก็บสามเก็บสี่นะก็คือผมเคยสอนอย่างนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นผมไม่รู้นะครับว่ามันมีปืนที่นิ่งๆอยู่นะครับผมก็คือตอนนั้นผมสอนสกากับ เอ็ม โฟร์ ไปนะแต่ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนใหม่นะผมก็คือมามามาแก้ตัวนะผมก็คือปืนที่กระโดดยิงหัวได้นิ่งที่สุดนะครับผมคือคุณไม่จำเป็นต้องเอาลอร่ามาก็ได้นะครับนั่นก็คือปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะผมกับ วี เอส เอส นะครับผมก็คือเป็นสองปืนที่กระโดดยิงหัวได้นิ่งที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับผมก็คือ patch เนี้ยเป็นสองปืนที่ยิงได้นิ่งที่สุดเลยนะครับผมโอเคเราไปเข้าเรื่องวิธีการสอนกันเลยนะครับผมก็คือสอนก็ไม่มีอะไรมากครับผมปุ่มที่ใช้ก็คือมีสามปุ่มนะสามปุ่มหลักๆนะครับผมก็คือเนี่ยมีปุ่มซูมนะครับผมปุ่มกระโดดนะครับแล้วก็ปุ่มยิงนะครับผมก็คือปุ่มกระโดดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้นะครับผมมันไม่ต้องทำเร็วมากนะครับผมมันทำเป็นจังหวะนะถ้าทำเป็นจังหวะมันจะติดนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากทำสวยๆก็ทำไวๆนะครับผมถ้าแบบใครที่เก็บไฮไลท์เนี่ยแล้วอยากทำสวยๆก็ทำไวๆครับผมมันจะสวยนะแต่ใครที่ ใครที่แบบเน้นชัวร์แบบเป็นจังหวะก็ค่อยๆทำช้าๆนะครับผมมันจะมันติดเหมือนกันครับมันติดแน่นอนครับผม โอเคเรามาเข้าวิธีการยิงกันเลยนะครับผมก็คือก่อนแรกนะครับผมเราต้องกดซูมก่อนนะครับผมก็คือเราพยายามเอาเป้าไว้ข้างๆศัตรูนะครับผมประมาณเนี้ยสมมติศัตรูอยู่ข้างหน้าเรานะตรงนี้นะผมเอาเป้าไว้ประมาณนี้ครับผมคือเป้ามันจะไว้ตรงไหนก็ได้นะสูตรนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำเอาไว้ข้างๆข้างๆตัวศัตรูนะแล้วก็กดซูมก่อนนะครับผมแล้วกดปุ่มกระโดดนะเนี่ยผมกดกดซูมแล้วกดกระโดดครับผม ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือแรกๆทุกคนอาจจะยังไม่ชินนะครับผมก็คือฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะกดซูมกระโดดครับผมกดซูมกระโดด กดซูมกระโดดครับผมทำทำให้เป็นจังหวะนะครับผมค่อยๆไม่ต้องรีบนะผมทำฝึกอย่างนี้ไปสักประมาณนาทีสองนาทีนะครับผมเพราะมันไม่ได้ทำยากอะไรนะก็คือซูมกระโดดนะครับผมซูมกระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมสักนาทีสองนาทีนะแล้วก็มาเข้าเรื่องการยิงกันเลยนะครับผมก็คือซูมกระโดดแล้วก็ยิงครับผมฝึกอย่างนี้ไปสัก สองสาม นาทีนะ ซูมกระโดดยิงครับผมซูมกระโดดยิง ก็คือฝึกอย่างนี้ไปสักฝึกฝึกอย่างนี้ไปสัก สองสาม นาทีนะผมซูมกระโดดแล้วก็ยิงนะครับผมซูมกระโดดแล้วก็ยิงครับซูมกระโดดแล้วก็ยิงครับผมซูมกระโดดแล้วก็ยิงนะซูมกระโดดแล้วก็ยิงก็คือฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็คือถ้าใครยังไม่ชินก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าถามว่าปุ่มกระโดดเนี่ยมันเกี่ยวไหมผมถ้าผมปุ่มกระโดดผมอยู่ทางซ้ายนะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือสำหรับคนที่ปุ่มกระโดดมันอยู่แบบคนละข้างกับปุ่มซูมนะครับผมก็คือมันจะทำให้เร็วครับผมแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมากผมก็คือทำมันมันทำได้เร็วครับผมประมาณเนี้ยก็คือมันกดเร็วนะมันไม่เกี่ยวว่ามันจะติดติดไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาปุ่มกระโดดมาไว้ทางขวาให้ดูนะนี่ครับผมผมจะย้ายมาให้ดูนะครับผม ก็คือปุ่มไปตรงนี้นะเนี่ยครับผมก็คือปุ่มกระโดดผมมาอยู่ทางขวาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันทำได้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผมมันก็ทำได้นะ ก็คือมันไม่เกี่ยวนะครับผมว่าปุ่มกระโดดจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวานะครับผมก็คือปุ่มที่อยู่ทางขวามันทำช้าเฉยครับผมสำหรับคนที่นิ้วไม่เร็วพอนะแต่ผมนิ้วเร็วแล้วผมมันก็เลยทำได้เร็วนะ แต่ผมแนะนำไม่ต้องไม่ต้องพยายามทำเร็วผมค่อยๆทำให้เป็นจังหวะนะแบบค่อยๆทำนะครับผมเอาแบบกระโดดกดซูมกระโดดยิงครับผมก็กดซูมกระโดดแล้วยิงครับผมซูมกระโดดแล้วยิงครับผมอย่างเงี้ยครับผมซูมกระโดดแล้วยิงครับผมซูมกระโดดแล้วยิงครับผมซูมกระโดดแล้วยิงค่อยๆทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู วี เอส เอส กันบ้างนะครับผม วี เอส เอส ก็ทำเหมือนเดิมครับผมซูมกระโดดแล้วก็ยิงครับผมซูมซูมกระโดดแล้วก็ยิงนะซูมกระโดดแล้วก็ยิงนะครับผมซูมกระโดดแล้วก็ยิงครับผม วี เอส วี เอส เอส ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็นะเดี๋ยวเราไปปิดเน็ตแล้วก็สอนกันในโหมดฟรีสไตล์เลยนะครับผมกดซูมกระโดดแล้วยิงนะครับผมนะครับผมกดซูมกระโดดแล้วยิงนะมันต้องทำเป็นจังหวะนะครับผมถ้าทำไม่เป็นจังหวะมันจะไม่ติดนะนะครับผมกดซูมกระโดดแล้วยิงนะเห็นไหมครับผมก็คือต้องทำเป็นจังหวะนะเอาเป้าไว้ประมาณข้างๆตัวประมาณนี้นะครับผมซูมกระโดดแล้วยิงนะครับผมซูมกระโดดแล้วยิงนะซูมกระโดดแล้วยิงครับผมเดี๋ยวลอง วี เอส วี เอส ดูนะครับผมต้องทำเป็นจังหวะนะนะครับผมเห็นปะทำเป็นจังหวะนะครับผมนะครับทำเป็นจังหวะนะครับผมเนี่ยเห็นปะมันก็ติดนะมันอาจจะไม่ติดบ้างนะครับผมมันก็เหมือนลุกนั่งนะครับผมมันก็ต้องใช้ดวงด้วยนะต้องทำเป็นจังหวะนะครับผมต้องฝึกทำบ่อยๆนะนะครับผมซูมกระโดดและยิงนะครับผมเห็นปะมันก็ติดบ่อยเลยนะนะครับผมเห็นไหมนะครับซูมกระโดดและยิงครับผมซูมกระโดดและยิงนะซูมกระโดดและยิงนะครับผมพยายามฝึกทำให้เป็นจังหวะนะครับผมนะครับผมผมชอบทำเร็วไปนะก็ถ้าถ้าทำเร็วมันจะไม่โดนนะครับผมมันจะไม่ติดนะอันนี้ผมทำเป็นจังหวะนะครับผมเนี่ยเห็นปะก็คือทำเป็นจังหวะแล้วมันก็จะติดนะครับผมก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็สั้นๆหน่อยนะเพราะเพราะผมไม่ได้มาสอนอะไรมากนะครับผมเพราะผมเคยสอนไปแล้วนะแล้วก็มันก็สูตรง่ายๆนะครับผมใครๆก็ทำได้นะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคนดูก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคครับ